Morning, good morning สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำขนมคริสต์มาสนะคะ ขนม Pepperkake นะคะจะทำเป็นแบบหมูนะคะ นี่แบบหมู Pepperkake นะคะ เป็นประเพณีทางนอร์เวย์นะคะ ใกล้คริสต์มาสแล้วเขาทำขนมใส่งานคริสต์มาสกันนะคะทำเป็นลายหมู ก็ทำเป็นลายหัวใจด้วยนะคะ วันนี้ทำหัวใจทำหมูด้วยนะคะ เราจะเอาเข้าเตาอบ เตาอบเราก็ใช้ไฟแรง 180 องศานะคะ อบประมาณ 12 นาทีนะคะ ก็สุก Pepperkake แล้วนะคะเดี๋ยวมารอชิมกันนะคะ ถาดนี้เราทำเป็นแบบหมูนะคะ ลายหมูนะคะ Pepperkake Pepperkake ก็คือภาษานอร์เวย์นะคะ ภาษานอร์ส ภาษาไทยเราก็แปลว่าพริกไทย เค้กพริกไทยนะคะ เป็นประเพณีทางนอร์เวย์เขาทำกันนะคะ ช่วงจะเข้าคริสต์มาส งานคริสต์มาสนะคะ เราทำขนมประเพณีนะคะ Pepperkake วันนี้ เราเค้กเข้าเตาอบแล้วนะคะ เราจะอบประมาณ 12 นาทีนะคะ Pepperkake เราเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ สุกแล้วนะคะหนึ่งถาด Pepperkake เราเค้กพริกไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกับกาแฟกันนะคะ มาชิมกันนะเพื่อนๆ homemade homemade นะคะ Pepperkake ขนมเค้กประเพณีนอร์เวย์นะคะ ช่วงคริสต์มาสทำเป็นพิมพ์หมูนะคะ ลายหมูนะคะ ชอบหมูนะคะ กินแล้วจะได้หมูหมูนะคะ กินแล้วนอนเหมือนหมูเลยนะ มีความสุขเหมือนหมูเลยนะคะ กินหมู มาชิมกันนะคะ เสร็จอีกแล้วนะคะหนึ่งถาด ถาดนี้รูปหัวใจนะคะ Pepperkake นะคะ พริกไทยเค้กนะคะ อร่อยมากๆ ทำ4ถาดนะคะวันนี้4ถาด5ถาด เสร็จแล้วนะคะ Pepperkake นะคะ มาชิมกันพี่น้องกับกาแฟดำ หอมพริกไทยมากนะคะ รูปหัวใจรูปหมูนะคะ กินแล้วเฮงนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะ ขนมคริสต์มาส time นะคะ คริสต์มาสกำลังมาถึงเดือนหน้าก็ เป็นประเพณี ขนมประเพณีทางฝรั่งนะคะ Norway เขาทำ Pepperkake นะคะกินในงานคริสต์มาสกันนะคะ มาชิมด้วยกันพี่น้อง กินหมูนะคะจะได้เหมือนหมูกินแล้วนอนนะคะ อุดมสมบูรณ์เหมือนหมูนะคะต้องกินหมูนะคะ